ครับก็จะมอบให้นาคน้อยเพื่อเพิ่นได้ใช้การใช้งานเพราะว่ามื้ออื่นก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดบุญแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
การเฮ็ดเนี่ยก็ห่อข้าวต้มเฮ็ดภาษาเฮ็ดหยังนี่
ครับ ครับเฮ็ดเป็นคือว่าเฮ็ดบุญแล้วเรียบร้อยแจกข้าว
ก็คือมื้อนี้สิเป็นแบบว่าตักบาตรจังหันก็คือสิแล้วทุกอย่าง
ครับผม ครับก็จะมอบให้นาคน้อยเพื่อเพิ่นได้ใช้การใช้งานเพราะว่ามื้ออื่นก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดบุญแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
การเฮ็ดเนี่ยก็ห่อข้าวต้ม
ครับ
เฮ็ดภาษาเฮ็ดหยังนี่
ครับเฮ็ดเป็นคือว่าเฮ็ดบุญแล้วเรียบร้อยแจกข้าว
ก็คือมื้อนี้สิเป็นแบบว่าตักบาตรจังหันก็คือสิแล้วทุก
ครับผม
อย่าง
จะเฮ็ดให้เสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะครับผมแอดยิมขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ไว้วางใจทางช่องนะครับเนาะ นำปัจจัยนี้มอบให้ นาคน้อยครับเดี๋ยวติดตามครับผมครับผมอนุญาตครับ
เดี๋ยว
ครับจะให้เกียรติบ้านเนาะครับเนาะมอบให้นาคน้อยครับผมครับเป็นเสี่ยเอกไปได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวครับทักทายกับนาคน้อยจักหน่อยครับสวัสดีครับนาคน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมช่วงค่ำๆแรกๆหลังจากมาจากหอปูตาปูชีพขาวมาแล้ว
วันหันออกสามตัวตรงเด้อ
ออกสามตัวตรงแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง กับคุณพ่อองค์อาจเพิ่นก็ให้โชคให้มัน111ออกจนได้ครับไม่ว่าเป็นอายุบ่ว่าเป็นเลขฝาโลงบ่ว่าเป็นเลขบักเขียครับผม ออกมาแล้วครับให้โชคมาตลอด
แล้วก็ทะเบียนรถค่ะ
ทะเบียนรถแกลง
เมื่อกี้นี่
โอ้
8903
โอ้ยออกคักๆได้ตัวนี้ให้โพดให้เลียนะครับเนาะ
ไอ้ยิ้มเขียนลง8903เนาะค่ะ
ครับผมครับครับครับ
ออก89เมื่อกี้นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้98ไอ้ยิ้มบอก
ครับผม
9803
โอ้ยออกเตรียมเตรียมเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ยิ้มเขียนแต่ของเว้น
ครับผม แอดยิมก็ได้โซ่ ตัวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะเอามาออกอีกแล้วครับ53ก็เป็นอายุของเพิ่นครับพศเกิดของเพิ่นก็2512ครับ ครับผมนี่นะครับเด้อครับจะเป็นพิธี เกวันครับมอบต้นเงินให้นาคน้อยเพิ่นนะครับครับผม
อันนี้ของ
FC ครับ
ทางช่องทุกช่องเนาะค่ะ
ครับทั้งช่องเนาะช่องเสี่ยเอกแล้วก็เกวันแล้วก็แตงโมแล้วก็ยิ้มครับรวมกันให้นาคน้อยครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
ทางไกลทางไกลจ้ะ
ครับผม ครับ
แม่ก็บอกว่าเก่งเนาะค่ะ
นาคน้อยดีใจหลายครับจนบอกว่าออกไปแล้วครับผมปลาบปลื้มใจเนาะครับเนาะครับที่
แล้วก็ขอบคุณแม่ครู่หลายๆนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณแม่ครู่หลาย
ครับมาแอดยิ้มคนชิงลูกเหรอครับ
ค่ะ
ครับผม
ดีใจแทนนาคน้อย
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับกับแม่ครูนะครับเนาะเพิ่นก็เป็นตัวตั้งตัวตีครับให้ลูกศิษย์ลูกหา ครับ
ค่ะ คุณพ่อองอาจเนาะ
ขอให้สิ่งดีๆย้อนขึ้นหา
ค่ะ
FC ทั้งไกลทั้งไกลทั่วประเทศนะ
ครับให้มีโชคมีหมานนำกันครับผมนาคน้อยก็จะทำความดีจังสีไปตลอด
จ้า ค่ะ
ครับผมปฏิบัติปู่จังสีไปเรื่อยๆครับผม ครับนี่แหละครับคน
บุญบารมีปู่เนาะ
ครับบุญบารมีปู่ตาปู่ชีพขาว
ค่ะ
ครับผมก็หายากที่แตงโม
ค่ะ
ครับก็เห็นสองงานแล้วก็งานของคุณพ่อของแอดยิมนี่แหละครับครับผมแล้วก็เป็นงานของนาคน้อย
แม่น
ค่ะ
ครับผมที่ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะซอยเหลือกับแอดยิมกับ
ที่มันก็ซอยดีเนาะค่ะ
ครับผมปลื้มตั้งใจครับ
จนแล้วละค่ะจนแล้วงานเนาะค่ะ
ครับ ยังได้แล้วครับเขาก็ได้ซอยเหลือกันไม่ใช่แล้วครับครับ FC ท่านใดจะร่วมบุญกันร่วมไปเรื่อยๆครับครับผม
ก็ถือว่ากายเครื่องมาแล้ว
ครับผมถือว่ากายเครื่องแล้วครับ
ใกล้สำเร็จแล้วนี่ค่ะ
ครับครับ ครับครับนาคน้อยเพิ่นก็รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมครับเอาเลยครับผมครับก็มาพูดกับ
ขอบคุณแทนแม่นาคน้อยกัน
ครับอ่ะเกวันได้ยินข่าวว่าเอ้าหันหาเกวันบัดนี้นาคน้อยก็นั่งกันแล้วครับ
ครับ
ครับนั่งกันเลยครับ
ค่ะคุณพ่อเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าตอนที่เพิ่นมีชีวิตเนาะเพิ่นก็บ่ได้
ค่ะ
ครับนี่ก็เพิ่นบ่เคยเขาคือว่าไปสักการะกราบไหว้ปู่จักเทื่อ
ค่ะ
ครับผม นี่แหละครับเพิ่นว่าปู่ก็บอกสู่ฟังเนาะครับเนาะอุท่านสอนสอนใจแบบว่าเสียชีวิตแล้วค่อยคิดได้ก็ว่าได้ครับเพราะว่าเพิ่นก็อยากไปให้โชคให้มานก็ว่าได้ครับก็เล่น
ค่ะพ่อเพิ่นก็ตอบบุญแทนคุณคือกันเนาะให้โชคให้ลาภค่ะเบิดมือเบิดเว้นค่ะ
ครับครับเพิ่นไปสู่สวงสวรรค์แล้ว
ก็คือว่านี่ค่ะก็คือบุญจะแม่นาคน้อยเฮ็ดมาสินะคะส่งผลมาถึงสามีเพิ่น
ครับ ครับคือว่าเบิดครอบครัวเลยครับเบิดครอบครัวครับที่นางน้อยเพิ่นได้เฮ็ดให้
ค่ะ
ครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
แม่ครูเพิ่นก็ซอยมาหลายอยู่สินะคะ
ครับเพราะว่าครับเพราะว่านางน้อยเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างบุญก็อธิษฐานอยู่แล้วครับก็เพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อสามีเพิ่นคือกันครับก็ครอบครัวนะครับเนาะนี่นะครับการทำความดีครับผลตอบก็ได้มาเรื่อยๆแล้วครับครับทางช่องกับทาง FC ฝากปัจจัยมากเดี๋ยวมาให้นางน้อยอยู่เป็นประจำแล้วครับทุกทีแล้วครับจนกว่างานจะเสร็จจะแล้ว
ส่งมาถือแล้ววันนี้ก็สิมีให้แม่นาคน้อย
เออครับก็ขอให้
ว่าได้จักเที่ยวถาถากันอยู่กันแบบแม่นาคน้อยกับแบบเมียสร้างเสือ
เกวันได้สัญญาใจยังกับปู่ครับบางแรงบอก FC เลยครับ
ไอ้สัญญาใจนี่ค่ะลูก
ครับ
จักหน่อยเด้อค่ะ
ครับผม
สามัคคีร่วมพลังเป็นหนึ่งเดียว
ครับผม
ก็คือวันเราไว้ว่าหันถือแรกนี่นี่
โอ้
สิเป็นกระเบื้อง
ครับเบิ่งยอดร่วมด้วยเจไอเกวันอ่ะครับเบิ่งยอดร่วมด้วยครับนั่นนะครับอ่ะพี่น้อง
8400
ครับ84ครับผม
840นี่คือเลขรถเบนซ์ไอ้เยี่ยม
โอ้ครับผม
อย่าลืมมาค่ะเนาะอันอยูเสือไอ้เยี่ยมทวงอยู่มัดมือค่ะมื้อนี้
ครับผมโอ้ 2489เลยดีครับ
89ออกเมื่อกี้นี่ยิ้ม
ครับผม ครับ
นั่นล่ะค่ะบ่เนี่ยเพราะว่าวันบอกว่าอยากได้กระเบื้องไปปูอยู่หน้าองค์ปู่เวสสุวรรณ
ครับ ครับโอ
ถ้าเกิดได้แรงนี่ปู่ว่าก็ซื้อหน่อยให้นางของปอยมันสิได้กระเบื้องได้ไหน
้ ครับผม
ปู่ให้ไปซื้อเอา18 19สามัคคีร่วมพลังเป็นหนึ่งเดียว
ครับให้แข็งๆเหมือนที่ปูว่า
อันยิงปืนสองนัดได้ยิงปืนหนึ่งนัดได้นกสองตัว
ครับผม
ออก
ครับ
82แล้วก็เมื่อกี้ก็มาออก11กะปู่บอกว่าอีหยังก็หนึ่งก็นัดเป็นบ่
ครับครับผม
นั่นล่ะค่ะนกก็หนึ่งก็เลยออก11เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
บอกเลยครับบอกเลย
นั่นล่ะค่ะออกบ้านเลขที่แม่นาคน้อยพร้อมปู่ก็ว่าถึงแม่นาคน้อยเนาะ111นั่นล่ะค่ะ กะมี
จึงสิแล้วไป
ได้ล่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ โอ้นำมาเยี่ยม
เออ
ก็มีบ่หลายนะยิ้มเนาะ
ครับผม
กะปู่ก็บอกว่าให้ไปพิจารณาเบิ่งคันผู้ใดอยากจิ้มตอนนี้ก็คือปู่ก็ให้18 19แต่ก็อย่าลืม80กับ90นำเพราะว่านกนี่ตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นั่นล่ะค่ะ ปืนแท้อย่าลืมจุด38เด้อค่ะไอ้เยี่ยม
พ่วง ครับผมปืน
ปืนก็คือ
ครับ
จุด38อย่าลืม038
ปืนยิงนัดหนึ่ง
แม่นค่ะหนึ่งนัด
นกตายสองตัว
แม่นค่ะก็เข้าบนล่างเมื่อกี้นี่ไอ้เยี่ยม
เขาบนล่างอีกแล้ว
ทั้ง 11 82 ค่ะ
อ่ะ ครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วอยู่เฮียนคุณพ่อองค์อาจหรือว่าเฮียนไอ้บ้านนางน้อยครับให้สุกๆมันๆเด้อครับเด้อ
แม่นค่ะ
ครับก็จะได้ร่วมบุญกับนางน้อยไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
จ้ะพอดีมาหาแม่นาคน้อยแม่นาคน้อยก็48เด้อยิ้ม
ครับผม 48ป่ะครับเอ้า
แม่นยอดเงินก็84 เด้อยิ้ม
ยอดเอ้ย84พอดีเลยครับเด้อ FC เด้อครับผมโอ
เขียนก็สิมาตรงไงเยี่ย้ม
ยตรงเป๊ะพี่น้อง ครับผม ครับไปละสวยงาม84000
นั่นล่ะค่ะ แม่น
ครับ
ก็บ่แน่เด้80เด้อ
ครับ80 เนียนอยู่ครับโอ้8040
นั่นเด้ ราคา เตะเข้าโกเจ้าของตัว
ครับเป๊ะ ครับ <laughs> มื้ออื่นมีงานหยังก่อนครับอยู่วัดพุทธทองเฮา
มื้ออื่นเราสิได้ไปวางศิลาฤกษ์
ครับ
สร้าง องค์ท้าวเวสท้าวกุเวรค่ะ
ท้าวกูเวนครับครับผม
แม่น สร้างเสร็จก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ถ้าไปวางศิลาฤกษ์นำกันเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นถ้าผู้ใดสะดวกหรือผู้ใดว่างก็ไปร่วมงานนำกัน
ครับผม เฮายากก็ต้องปลีกตัวไปครับเพราะว่าไป
แม่นผู้ใดมีแผ่นทองอยากเอาชื่อเจ้าของไปลงจังซี่ล่ะค่ะแผ่นทองเขียนชื่อใส่แผ่นทองแล้วก็ไปลง
ครับพ่อ ครับปู่บอกว่าเฮ็ดงานเจ้าของให้มันสำเร็จ
แม่นค่ะ
ครับผม เฮ็ดงานเจ้าของมันสำเร็จเนาะครับเนาะครับลุล่วงไปด้วยดี
นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะดีใจแทนแม่นาคน้อย
ดีใจครับแอดยิมก็ดีใจครับที่มี
แม่น
FC
แม่น
ทั่วประเทศทั่วโลกครับ
ค่ะ
คือแอดยิมเลยครับหมู่บ้านเพิ่นก็ขอ ไอ้นั่นไอ้แอดหน้าอยู่เกาหลีเพิ่นก็ ส่งปัจจัยมาให้นางน้อยก็ดีใจนำเพิ่นครับครับเพิ่นก็
ค่ะพี่อ่อนนี่ค่ะเพิ่นก็ฝากมากับอันพี่อ่อนเนาะเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็ฝากมาเด้ค่ะ
ครับผม ครับครับครับ
แล้วก็มีโอ้
หลายหลาย
ครับผมครับผม
คุณปัจฉิมาโอ้หลายคนค่ะ FC หลายคนฝากมาหลายคนค่ะ
ครับ ครับคันบุญบ่หลายบ่ได้จังซี่เด้เกวัน
แม่นค่ะ
ครับบ่เห็นจังซี่ครับบ่เห็น
นี่ล่ะค่ะ
ครับ
อันแฮงผู้ว่าเฮ็ดดีได้ดีเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ ครับเป็นเงินเทวดาครับเป็น
ย้อน
แม่นค่ะ
เงินเทวดาครับย้อนบารมี
บารมี
แม่น
ปู่ครับ นาคน้อยเพิ่นก็อวยพรให้ขอ
เพิ่นก็ปฏิบัติตลอดเนาะ
ให้ FC ทุกๆท่านที่ร่วมบุญมาก็ขอให้โชคๆมันๆ
ค่ะ
บุญบารมีที่นาคน้อยได้เฮ็ดได้สร้างตามแม่ครูไปเรื่อยๆนั่นก็ขอให้บุญบารมีบารมีครั้งนี้
ย้อน
ครับย้อนขึ้นไปหาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ซอยนาคน้อยงานครั้งนี้คันบ่มี FC นี่ก็แย่เติบอยู่เด้เกวันหรือว่าแม่ครูครับหรือว่าแย่เลยครับผม ครับ
ทีมงานเฮาก็ช่วยกันเนาะก็ได้ช่วยได้ก็มาค่ะ
ครับมามือแรกก็หน้าซอยม้อยอยู่นาคน้อยเนาะ ครับแอดยิมก็อ่านอวยอยู่กับแม่ครูว่าสิจังใดซั่นนะครับกับปรึกษากัน
ค่ะ FC เพิ่นก็ซอย
ครับ ทุกวิธีทางที่สิซอยกันได้ครับผม
แต่มาซอยงานแม่นางน้อยปู่ก็ให้ซุมื้อเด้
ครับ ให้ซุมือครับ
ถือซุมื้อสิได้เป็นแสนพุ่นเนาะมื้อ
ครับ โอ้ ยได้คิวเลยครับ ครับได้คิวมื้อนี้ก็ได้แล้วเด้
ค่ะตาไต่เฮาก็เอามาซอยแม่นางน้อยนำล่ะค่ะ
ครับครับผมครับผมก็ซอยเหลือกันไปครับผมครับอนุโมทนาบุญครับดีใจน้ำโอ้ครับผมครับสาธุสาธุน้ำนะครับเด้อ
มาซอยเฮ็ดซอยนั่นกัน ครับผม สาธุสาธุครับผม
ครับ
อื่นก็